เรื่องเล่าวันนี้จะเล่าเรื่องผีๆสักหน่อย พาท่านผู้ชมผู้ฟังไปไกลถึงสกลนคร เป็นเรื่องราวของหลานชายลูกพี่ชายฝ่ายภรรยา แต่ภรรยาข้าพเจ้านั้นตายจากข้าพเจ้าไปสองปีแล้ว ลุงมีลูกสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง คนผู้หญิงชื่อปลา อีกคนชื่อปลาย ปัจจุบันหลานปลาอยู่กับข้าพเจ้า เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ่อปลาของลุงที่จังหวัดสกลนคร เมื่อปลายหลานชายน้องหลานปลา นัดเพื่อนไปปาร์ตี้ที่บ่อปลากัน ไปกันเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งใหญ่ ก็เป็นธรรมดาของหนุ่มๆ ก่อนไปก็แวะซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปกินกันริมบ่อปลา ที่ตรงนั้นเคยเป็นนาแต่น้ำท่วมบ่อย เลยขุดบ่อเลี้ยงปลาซะเลย ปลูกบ้านไม้ยกสูงใกล้ๆบ่อน้ำ หนุ่มๆก็ตั้งวงกันใต้ถุนบ้านนั่นแหละ ก็ตามประสาวัยหนุ่มวัยรุ่น เมื่อเมาได้ที่ก็ร้องรำทำเพลง เฮฮาปาร์ตี้กันตามประสาเสียงดังลั่นทุ่ง เป็นธรรมดาเพื่อนๆมาก็ต้องเซลฟี่กันหน่อย เพื่อนคนหนึ่งก็ยกมือถือถ่ายรูป เซลฟี่บ้างถ่ายเพื่อนๆบ้าง มุมโน้นทีมุมนี้ที ถ่ายเสร็จก็ให้เพื่อนๆดูหล่อไหมหล่อไหม ยื่นกล้องให้คนโน้นคนนี้ บางคนเมาหนักหน่อยก็เออเออหล่อหล่อหล่อแต่ละคนมึนๆตึงๆ แต่คนถ่ายเหมือนจะเมาน้อยกว่าเพื่อนก็เช็ครูปในกล้องอย่างละเอียดอีกที เลื่อนภาพไปเลื่อนภาพมาไปสะดุดเอาภาพหนึ่ง ติดใครมาก็ไม่รู้ เสื้อไม่ใส่นุ่งโจงกระเบนสีแดง ไม่ใช่แก๊งเราแน่ๆ แต่ที่แน่ๆคือหัวไม่มี เจ้าของมือถือขยี้ตาอีกครั้งด้วยความไม่แน่ใจ ซูมมาดูอีกครั้งไม่มีหัวจริงๆ ไม่ใช่เพื่อนในกลุ่ม หรือว่าเราจะเมาแล้วตาลาย เมื่อเพื่อนรุมกันดูก็หัวฟูขนตั้งตกใจกลัวกันทั้งกลุ่ม มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักอุทานพร้อมกัน ผีหัวขาด กระเจิงสิทีนี้เมาเมาอยู่ลืมไปสิ้น กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านใครบ้านมันแบบไม่ต้องร่ำลากันเลยทีเดียว เป็นไงล่ะ ถ่ายรูปติดผีหัวขาดเข้าให้แล้วจังๆ ส่งเสียงดังรบกวนเขาเป็นเรื่องเลย กลับถึงบ้านเจ้าของมือถือก็รีบลบภาพนั้นทิ้งทันทีด้วยความกลัว หลานปลายผู้ไม่เคยกลัวผี เพราะคิดว่าไม่มีจริง แต่เมื่อเห็นคาตาก็ไม่กล้าไปบ่อปลาอีกหลายเดือนเลยทีเดียว